สำหรับวิธีการใช้งานตัวเครื่อง CMI หกแปดหนึ่ง นะคะ เราจะมาพูดถึงเมนูแต่ละเมนูของตัวเครื่องรุ่นนี้เลยนะคะ เมนูที่หนึ่งที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูแผนกนะคะ เมื่อเรากดปุ่มเมนูหนึ่งครั้งนะคะ จะมีเมนูขึ้นมานะคะ ให้เลือกไปที่เมนูที่หนึ่งก็คือแผนกนะคะ เมนูนี้นะคะจะสามารถเพิ่มแผนกได้นะคะ โดยเราทำการเพิ่มจากเครื่องบันทึกเวลานะคะ ปัจจุบันนี้จะมีแผนกทั้งหมดก็คือ สี่ แผนกนะคะ จะมีแผนก call ก็คือ call center นะคะ support admin แล้วก็ sale นะคะ ตัวเลขด้านหลังนะคะ อย่างตัวด้านบนสุดเนี่ยค่ะ แผนกที่หนึ่ง call นะคะ จะมีพนักงานทั้งหมด ห้า ท่านนะคะ แผนกที่สอง support จะมีพนักงานทั้งหมด สี่ ท่านนะคะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงการเพิ่มแผนกนะคะ เราจะมาเลือกนะคะในส่วนของแผนกนะคะที่ยังว่างอยู่นะคะ เลือกไปที่แผนกที่ห้าแล้วกดโอเค แล้วเพิ่มแผนกที่เราต้องการไปนะคะ โดยเราใช้ปุ่มในส่วนของตัวเลขนะคะ เป็นการพิมพ์นะคะ ในส่วนของตัวอักษรตรงนี้นะคะ ก็จะพิมพ์เป็นแผนกชื่อแผนกสต็อกนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคนะคะ พอกดปุ่มโอเคเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีแผนกเพิ่มขึ้นมานะคะ หากเราต้องการจะแก้ไขในส่วนของตัวชื่อแผนกก็สามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือกดปุ่มโอเคเข้าไปที่แผนกนั้น แล้วก็พิมพ์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ จากนั้นกดโอเค ก็จะเป็นการเพิ่มแผนกแล้วก็แก้ไขในส่วนของชื่อแผนกนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูแรกนะคะสำหรับตัวเครื่อง CMI หกแปดหนึ่ง นะคะ